ไม่ได้ให้พี่เซ็นครับอันเนี้ยผมแจ้งเบื้องต้นก่อนว่าพี่
ตำรวจภาค 1และตำรวจจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบุกทลาย ลักลอบติดตั้งบิตคอยน์ลักใช้ไฟ เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบุกจับลักลอบติดตั้งบิตคอยน์3แห่ง3ในเขตพื้นที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาและอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าได้กำลังตรวจค้นช่องเพดานด้านบนของตึกในตึกแถวเช่าแห่งหนึ่งในเขตพื้นที่ตำบลเกาะเรียนอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เดินสายบิตคอยน์อยู่บนฝ้าเพดานจำนวนมากที่ลักลอบใช้ไฟฟ้าความเสียหายประมาณ3ล้านบาทยึดเครื่องขุดบิตคอยน์ร่วม90เครื่องและผู้ต้องหาได้1ราย พลตำรวจตรีไพโรจน์สุขรวยธนโชติรองผู้บัญชาการภาค 1พลตำรวจตรีนฤนาถ พุทธไธสงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและนายกำพลดำเนินสินผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพระนครศรีอยุธยา
ตัวนี้เป็นตัวเลยอ่ะ คอย
และนายวิสุทธิ์จันดอผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอุทัยและเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนภาค 1เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.
ไอ้นี่ไงเหล็กกระแทกไม่ได้เหรอเนี่ยเหล็ก
อุทัยและเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.บางปะอินเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้ากระจายกำลังบุกตรวจสอบทลายเหมืองขุดบิตคอยน์ลักใช้ไฟหลวงฟรีในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมกันได้ถึงจำนวน3แห่งได้แก่อำเภอบางปะอินอำเภออุทัยและอำเภอพระนครศรีอยุธยา โดยจุดที่ 1 อาคารพาณิชย์สูง 3 ชั้นตั้งอยู่ริมโรจนะขาเข้าในพื้นที่ตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจุดที่ 2 อาคารพาณิชย์ 4 ชั้นริมถนนสายอุทัยภาชีมุ่งหน้าไปอำเภอภาชีในพื้นที่ตำบลคานหามอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจุดที่ 3 อาคารพาณิชย์ 3 ชั้นในพื้นที่ตำบลเกาะเรียนอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยทั้ง 3 แห่งพบลักษณะคล้ายกันชั้นล่างเป็นประตูเหล็กม้วนด้านล่างปิดล็อกที่สายไฟด้านหน้าถูกปิดทับด้วยฝาจึงทำการตรวจสอบใต้ฝาพบมีการลักเชื่อมต่อสายไฟเข้าไปในตัวอาคารเจ้าหน้าที่ตัดกุญแจเข้าไปตรวจสอบพบที่ชั้นล่างมีการเจาะพื้นร้อยสายไฟทะลุพื้นขึ้นไปยังชั้น 3 แห่งที่ 1 และชั้น 4 แห่งที่ 2 เมื่อขึ้นไปตรวจสอบด้านบนพบอุปกรณ์เครื่องขุดบิตคอยน์ 30 เครื่องคอมพิวเตอร์ 1 เครื่องพัดลมขนาดใหญ่ 1 ตัวและอุปกรณ์สายไฟจึงได้ทำการตรวจยึดทั้งหมด 3 แห่งรวมทั้งหมดเครื่องขุดคอยน์จำนวน 90 เครื่องคอมพิวเตอร์ 3 เครื่องพัดลมขนาดใหญ่ 3 ตัว พล ต.เต่า ต.เต่าไพโรจน์สุขรวยธนโชติรองผู้บัญชาการพ.0.1 กล่าวว่าคดีนี้เป็นการกระทำของผู้ที่มีความรู้ในด้านนี้เป็นอย่างดีโดยจะได้รับเงินส่วนแบ่งจากเงินดิจิทัลแต่ที่พลาดและผิดคือการใช้ไฟฟ้าหลวงฟรีโดยลักทรัพย์ของการไฟฟ้า 3 เดือนเดือนละ 300,000 ถึง 400,000 บาทค่าเสียหายทั้ง 3 แห่งที่ลักลอบมูลค่ารวมประมาณ 3 ล้านบาทส่วนตัวเครื่องขุดบิตคอยน์จะต้องตรวจสอบการนำเข้าซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้การไฟฟ้าตรวจสอบพบความผิดปกติของสถานที่ทั้ง 3 แห่งว่ามีการต่อไฟและรับไฟใช้โดยยังมีการเช่าตึกโดยไม่มีใครอยู่อยากฝากถึงผู้ที่กระทำผิดให้เลิกพฤติกรรมไม่ควรมาลักทรัพย์ของชาติซึ่งไม่ถูกต้องหลังจากนี้จะติดตามขยายตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีโดยเร็ว
พูดง่ายๆไฟรั่ว ประมาณนี้ครับ ซึ่งการไฟฟ้าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ก็ประสานเจ้าที่ตำรวจทันที ครับประสานเจ้าที่ตำรวจอยุธยาเข้ามาช่วยดูด้วยนะครับ ก็เลยพบการกระทำผิดเกิดขึ้นนะครับ อันนี้สร้างความเสียหายมาก
เดี๋ยวสอบถามพนักงานไฟฟ้านะครับ
ซึ่งเราอยากจะเรียนว่ากลุ่มผู้กระทำผิดนี้เราได้ทำการจับกุมตัวไว้แล้วนะครับ1รายนะครับแล้วก็ออกหมายจับอีก2รายซึ่งกำลังขยายผลต่อนะครับก็อยากจะแจ้งเตือน ผู้ประกอบการอาคารพาณิชย์นะครับซึ่งอยู่บริเวณถนนสายหลักซึ่งมีสายเมนไฟฟ้าหลักอยู่เนี่ยต้องพึงตั้งข้อสังเกตนะครับผู้ที่มาเช่า อาคารพาณิชย์ของท่านนะครับ มาเช่าแล้ว ไม่เคยมาดูเลยนะครับมีการดัดแปลง สายไฟต่างๆครับมีการล็อกประตูอยู่นานอันเนี้ยมันผิดปกติถ้าพบการกระทำผิดท่านอาจจะเข้าข่ายให้การสนับสนุนก็เป็นได้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานของเจ้าที่ตำรวจ ที่จะต้องไป สืบสวนต่อนะครับ อันนี้ก็สำหรับของการไฟฟ้านี่ก็จะต้องตรวจสอบดูอย่างละเอียดทั้งพื้นที่ภาพรวมนะครับในเรื่องของกระแสต่างๆที่มันรั่วไหลไปอันนี้จะต้องคุยกับตำรวจใกล้ชิดขึ้นนะครับ ซึ่งจะนำพาไปสู่ตัวผู้กระทำผิด
ทำยังไงซ่อนยังไงเพื่อตบตาไม่ให้รู้จุดที่เขาทำอะครับ
ก็คือ ถ้าดูจากรูปภาพด้านหลังนะครับเขาจะใช้วิธีการตีฝ้าปิด เพื่อไม่ให้เรามองเห็นสายไฟที่เขาจับข้างในนะครับพอปิดเสร็จปุ๊บคนที่อยู่ภายนอกจะไม่สามารถมองเห็นได้เลยว่าเขาทำอะไรเขามีการลักลอบใช้ไฟหรือเปล่า นะครับ แล้วหลังจากนั้นพอเขาร้อยเข้าไปด้านในเขาก็จะ เจาะรูนะครับ เพื่อขึ้นไปด้านบนคือชั้น 4นะครับแล้วซึ่งเป็นจุดที่เขาวางเราเตอร์อยู่
พบว่าผู้กระทำผิดมาเช่าพื้นที่ และติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมการใช้เครื่อง จากนั้นก็ล็อกประตูปล่อยให้เครื่องทำงาน โดยมีการดูจากข้างนอกไม่ต้องเข้ามาภายในอาคารดูด้วยตัวเอง และจ่ายค่าเช่าปกติแต่ที่ไม่ปกติคือมาลักไฟหลวงใช้ เพราะเราตรวจสอบพบเครื่องทำงานอยู่ แต่มิเตอร์ไฟไม่เดินทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับผู้ต้องหาได้แล้ว1คนอยู่ระหว่างการสอบสวนเพื่อขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการทั้งหมด ด้านนายวิสุทธิ์จันนินผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอุทัยเปิดเผยว่าการตรวจพบความผิดปกติในครั้งนี้ เนื่องจากเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าตรวจสอบมิเตอร์ไฟ ปรากฏว่ามิเตอร์ไม่หมุนการไฟฟ้าจึงได้จัดเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบพบว่าที่สายไฟที่วิ่งเข้าไปในตึกมีกระแสไฟวิ่งเข้าไป 90 แอมป์ทั้ง 3 เฟส เราจึงมั่นใจว่าต้องมีการละเมิดการใช้ไฟ น่าจะเป็นการขุดบิตคอยน์จึงไปแจ้งความให้มาตรวจสอบ จากการตรวจสอบพบว่าน่าจะมีการละเมิดการใช้ไฟ โดยใช้สารบางอย่างเจาะรูและหยดลงไปที่ตัวมิเตอร์ไฟทำให้จานที่ตัวมิเตอร์ไม่หมุนประกอบกับการตรวจสอบการใช้กระแสไฟ จึงเชื่อว่าเป็นการลักใช้ไฟฟ้าในการขุดบิตคอยน์ซึ่งการเข้าตรวจค้นทั้ง 3 แห่งนั้นมูลค่าความเสียหายที่ลักลอบใช้ไฟไป 3 เดือนคือเดือนละประมาณ 300,000 ถึง 400,000 บาทรวมมูลค่าประมาณ 3 ล้านบาทเป็นการประเมินในเบื้องต้น อยากฝากเตือนประชาชนถ้าพบเห็นการใช้ไฟผิดปกติให้แจ้งการไฟฟ้าได้ทันทีหรือโทร 1129 ซึ่งความผิดคือเป็นการละเมิดลักไฟหลวงไปใช้ทำให้เกิดความเสียหาย กรณีนี้ถือว่าไม่ใช่ครั้งแรกเพราะในเขตพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีการตรวจพบมาแล้วหลายครั้งตั้งแต่ปีที่แล้ว ซึ่งพบเป็นครั้งแรกจนมาสู่ในวันนี้เข้าตรวจวันเดียว 3 จุดพบทั้ง 3 จุด นอกจากนี้เขตในพื้นที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อประมาณ2นอกจากนี้เขตในพื้นที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อประมาณ2เดือนที่ผ่านมาก็มีการบิตคอยน์ลักษณะที่หอพักไปแล้ว1ครั้งมีตู้เครื่องคอมทั้งหมดประมาณ40เครื่องและมาครั้งนี้ผ่านมา2เดือนก็ยังมาพบในการลักลอบติดบิตคอยน์แล้วก็ใช้ไฟฟ้าอีกรวมทั้งมีอีกหลายแห่งที่เป็นขบวนการลักษณะนี้อีกด้วยในหลายพื้นที่ซึ่งจะมีการกวาดล้างจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างต่อเนื่อง ข่าว BC News รายงาน
เราไม่ต้องแปะสติ๊กเกอร์ ใส่ด้วยสีเดียว
ไม่เอาแล้วผมกลัว